สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับดิฉันนะคะ นางสาว wirawan sittithrm ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องนะคะ Alien Species หรือว่าชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่เข้ามารุกรานในประเทศไทยนะคะ Alien Species หรือว่าชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือนี่ค่ะ ผักตบชวาค่ะ ผักตบชวานะคะ เป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นที่เข้ามาแพร่ระบาด แล้วก็เกิดการรุกรานอย่างรวดเร็วนะคะ ส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศในประเทศไทยค่ะ แล้วก็ทุกคนรู้ไหมคะว่าผักตบชวาหนึ่งต้นสามารถขยายพันธุ์ได้ถึง หนึ่งพัน ต้นเลยนะคะ ลักษณะสำคัญของผักตบชวานะคะ ผักตบชวานะคะ มีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า Eichhornia crassipes นะคะ หรือว่า Water Hyacinth นะคะ เป็นพืชน้ำล้มลุกค่ะ แล้วก็มีลักษณะลำต้นอวบน้ำ ก้านใบนะคะ จะพองออกจากตรงกลางนะคะ ภายในมีรูพรุนเพื่อที่จะช่วยให้ผักตบชวานะคะ สามารถลอยน้ำได้ ผักตบชวานะคะ มีความทนทาน สามารถทนต่อความแห้งแล้งได้ แล้วก็มีการขยายพันธุ์ได้ง่ายและก็รวดเร็วค่ะ แต่ว่าผักตบชวานะคะ จะไม่ทนต่อน้ำเค็มค่ะ ผักตบชวานะคะ ถูกนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียค่ะ เนื่องจากผักตบชวาเป็นพืชที่มีลักษณะทรงเป็นพุ่มแล้วก็ใบสวย มีลักษณะดอกและช่อดอกที่สวยงามนะคะ ดังนั้นนะคะ จึงมีคนพบเห็นแล้วก็นำไปปลูก จนกระทั่งน้ำท่วมนะคะ ผักตบชวาได้แพร่ระบาดแล้วก็เกิดการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็วนะคะ เป็นการขัดขวางการจราจรภายในน้ำ แล้วก็ทำให้แม่น้ำเกิดการเน่าเสียนะคะ ส่งผลกระทบต่อสัตว์ภายในน้ำนะคะ จนกระทั่งทางการต้องตาพระราชบัญญัติเป็นพืชต้องห้ามนะคะ ที่ต้องพยายามกำจัดแล้วก็ทำลายนะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่งผลต่อระบบนิเวศในประเทศไทยค่ะ ดิฉันนะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ